สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวนะครับเรื่องราวของการแปลตัวเลขนะครับจากหน้าปก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับตัวเลขหน้าปกนะครับ จะให้โชคต่อเนื่องไหมนะครับ วันนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับต้องจับตาดูดีๆนะครับเพราะว่า หน้าปกนะครับเป็นเรื่องราวของ1พฤษภาคมนะครับวันแรงงานแห่งชาตินะครับ วันแรงงานแห่งชาตินะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปย้อนดูนะครับตัวเลขที่ออกย้อนหลังเนี่ยก็มีเรื่องราวของ วันแรงงานอยู่ด้วยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูประวัติและก็ข้อมูลตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับ เรื่องราวของ1พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะครับ สำหรับวันแรงงานนะครับมีที่มาที่ไปนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็เรื่องราวนี้นะครับ ว่ากันว่าตามประวัติศาสตร์นะครับก็เกิดขึ้น ที่สหรัฐอเมริกานะครับเป็นที่แรกๆของโลกเลยนะครับ นั่นก็คือราวๆปีพ.ศ. 2432 นะครับ ในประเทศสหรัฐนะครับก็มีสหพันธ์ เกี่ยวกับแรงงานนะครับได้มีการออกมาเรียกร้องนะครับในเรื่องราวของ เกี่ยวกับ แรงงานนะครับ จนทำให้มีเรื่องราวของ การกำหนดให้วันที่1นะครับเป็นวัน แรงงานใน ปีต่อๆมานะครับ ซึ่งในไทยเองนะครับก็ว่ากันว่าเกิดขึ้นครั้งแรกๆเลยนะครับพูดถึงนะครับ ในปี 2475 นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นทางการนะครับแค่มีการ รวมตัวกันนะครับมีข้อเรียกร้องมีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับใน รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8นะครับเพราะว่าพระองค์ท่านทรงรับรองให้ว่าวันที่1นะครับให้เป็นวันกรรมกรนะครับ ก็คือในปีพ.ศ. 2499 นะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับได้เปลี่ยนจากวันกรรมกรนะครับมาเป็นวันแรงงานนะครับอย่างเป็นทางการในปี 2500 นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีวันหยุดนะครับจนมาถึงปี 2517 นะครับถึงได้มีการกำหนดให้เป็นวันหยุด หรือว่าวันแรงงานแห่งชาตินะครับ เอาละครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นปีพ.ศ.นะครับ ก็คือ 2432 นะครับ 2475 2499 นะครับ 2500 นะครับ 2517 นะครับอันนี้ก็คือ ตัวเลขนะครับปีพ.ศ.นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงรัชกาลที่8นะครับแล้วก็วันที่1ด้วยนะครับตัวเลขนะครับก็คือ8กับ1นะครับ ก็อาจจะ มีความเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่า เรื่องราวเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8นะครับ แอดมินจะพาไปดูย้อนหลังหน่อยนะครับว่าถ้าวันแรงงานเนี่ยตัวเลขออกอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปี 2563 จะไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับเพราะว่า ถ้ายังจำกันได้นะครับ มีการ เลื่อนวันออกนะครับเลื่อนวันออก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ และเดือนพฤษภาคมเนี่ยถูกเลื่อนทั้ง2งวดเลยนะครับคืองวดของวันที่2พฤษภาก็ไม่มีนะครับ วันที่16เมษาไม่มี2พฤษภาไม่มี16พฤษภาไม่มีนะครับมาออกอีกทีหนึ่งคือ1มิถุนายน2563เลยนะครับนั่นก็คือออก567นะครับงวดนั้นแล้วก็24ล่างนะครับ ฉะนั้นแอดมินพาไปดูปี 2562 นะครับ วันแรงงานออกอะไรนะครับวันแรงงานออก324นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงกับปี เริ่มต้นของ เรื่องราวของวันแรงงานเลยนะครับนั่นก็คือปี 2432 นะครับ2432นะครับที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับ แต่ตัวเลขมันออกกลับกันนะเป็น324นะครับ แต่ว่าตัวเลขปีพศนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับแล้วก็475 476ครับแล้วก็699นี่ก็ใกล้เคียงกับปี2475กับ2499นะครับ เอาละครับแอดมินพาไปดูที่หน้าปกนะครับหน้าปกนะ ซึ่งบ่อยครั้งนะครับที่หน้าปกเนี่ยจะให้ตัวเลขนำโชคเรานะครับแล้วก็บ่งบอกแนวทางตัวเลขได้นะครับ งวดนี้มี ผู้ชาย3ท่านนะครับที่อยู่ในภาพนะครับก็เป็นช่างนะ น่าจะเป็นช่างนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ช่างอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้นะครับผู้ชาย3ท่าน งวดที่แล้วนะครับถ้าทำนายฝันเนี่ย คือภาพหน้าปกนะครับของ สลากจะเป็นรูปนก2ตัวนะถ้าเราไปดูเนี่ย จะเห็นได้ว่า78มาตรงนะครับแล้วก็ตัวเลขนำโชค6 6ก็มาตรงล่างนะครับ ซึ่ง ตำรานี้นะครับตำราฝันนี้ให้โชคหลายงวดแล้วนะครับอย่างงวดก่อนนะครับที่เป็นรูปรถไฟก็ให้โชค22นะครับถ้ายังจำกันได้นะครับให้โชค22นะครับมางวดที่แล้วนก2ตัวก็ยังให้78นะครับ ฉะนั้นแล้วแอดมินยึดตำรานี้นะครับ ทำนายฝันนะครับถ้าผู้ชายแปลกหน้า3คนแอดมินขอบอกว่าเป็นผู้ชายแปลกหน้าแล้วกันเพราะว่าไม่รู้จักนะครับก็เป็นผู้ชายแปลกหน้านะครับจะมีเลขเด็ดชุดนี้นะครับ18 32นะครับแล้วก็ อันนี้คือสูตรเดิมนะสูตรเดิมเขาจะบอกว่า18กับ32แต่ถ้าสูตรใหม่เขาบอกว่า02 27 22 07นะครับแล้วก็ตัวเลขนำโชคเป็น72นะครับ7กับ2นะครับ ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ แล้วครับเรานำเรื่องราวนี้ไปจับผิดภาพกันอีกหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้แอดมินเห็นชัดเลย9นะใครเห็นไหมนะครับ เนี่ยแอดมินเห็นเป็น9ชัดมากๆเลยนะครับ เอาลองดูนะครับว่า จะเป็น9ไหมนะครับงวดนี้9หรือ6ดีนะครับแล้วแต่นะครับ9กับ6นี่มันก็ใกล้เคียงกันนะครับหางสั้นด้วยอาจจะเป็น6ก็ได้นะครับเนี่ย หางสั้นด้วยอาจจะเป็น6ไม่เป็น9ก็ได้นะ และตรงนี้อาจจะเป็น1ก็ได้นะครับ19นะครับ19หรือ16อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็มองได้ทั้ง9ทั้ง6อะไรเนาะนะครับ อีกจุดหนึ่งเนาะใกล้ๆกันนี่อาจจะมองเป็น4ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น914ไปเลยนะครับหรือว่า149ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ สวยดีอยู่นะ149 914นะครับ941อ่ะว่ากันไปนะครับ641เนาะก็ยังได้เลยนะครับ641 614นะครับ อันนี้ก็เป็น มุมมองนะครับของแอดมินนะครับ นะถ้าชอบก็ตามนะไม่ชอบก็ฟังไว้ ฟังดูเป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ ตรงนี้96เนาะ จะบอกว่า56ก็ เพิ่งจะออกไปนะครับ56จริงๆก็มองได้ทั้ง56กับ96นะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยครับคือมองได้ทั้งเหมือนเลข4ก็เหมือนนะแต่เหมือนเลข9มากเหมือนเลข5เหมือนเลข5เลข9มากกว่าเนาะน่าจะเป็น96นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ1พฤษภานะครับเป็นตัวเลขเพียงตัวเดียวในหน้าปกนะครับ ก็อาจจะบ่งบอกได้ว่ามี1นะ มีผู้ชาย3ท่านก็จะเป็น3หรือเปล่า31หรือเปล่า แล้วเดือนพฤษภาเป็นเดือน5 531ไหมนะครับ531ปี64ก็6ไหมนะครับ นะครับแอดมินเลยลองสรุปตัวเลขชุดนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมีปกจริงมานะเดี๋ยวแอดมินจะลองวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาชุดนี้ไปก่อนนะครับไปเป็นแนวทางก่อนนะครับก็จะมี3 2 4 5 1 7 5 9 4 5 3 1 9 1 4 5 1 0 6 2 5 5 1 6นะครับ15 15 4 1 1 7 4 2 3 1นะครับ2 7 4 9 5 7 8 4 1 9นะครับอันนี้อย่างที่แอดมินบอกนะครับนำไปเป็นแนวทางก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปลให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าปกจริงมานะครับถ้าปกจริงมาเดี๋ยวแอดมินจะดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าความเป็นไปได้ของตัวเลขมันจะชุดไหนอย่างไรนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีกับตัวเลขงวดนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับที่สำคัญกดติดตามนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมนะครับสวัสดีครับ